ข่าวด่วนครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับ ได้ดูไปแล้วสำหรับน้องเชอรี่ นามวงษา ที่มาประกวดในรายการหมอลำไอดอลครับทำเอาหลายคนเนี่ยน้ำตาไหลกันไปตามๆกันนะครับ วินาทีที่น้องปรากฏตัวครับทุกคนเรียกได้ว่าบอสโจเนี่ยก็อึ้งเหมือนกัน เพราะว่าหลานสาวแท้ๆของตัวเองเนี่ยมาประกวดในรายการนั่นเองครับ และความสามารถคือล้นมากๆเลยนะครับ วันนี้เราได้ฟังเราได้ดูความสามารถของน้องแล้วครับทุกคนเรียกได้ว่าโอ้โห ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆนะครับ วินาทีที่น้องเชอรี่ครับ น้องเนี่ยได้พูดกับทางด้านพ่อโจครับ บอกว่าหนูอยากจะกราบพ่อโจ หนูอยากจะกราบอาโจ โอ้โหนะครับเรียกได้ว่าเป็นฉากแบบว่าที่กระชากน้ำตาแฟนคลับสุดๆนะครับ อุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนก็สืบทราบมาว่าน้องเนี่ยเคยขึ้นบนเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วย แล้วก็เคยขึ้นบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลินด้วยใช่ไหมครับทุกคนก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากๆนะครับสำหรับน้องเชอรี่ครับทุกคนหลายคนคงได้ดูไปแล้วนะครับ น้องเนี่ยร้องไห้กลางรายการกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนซึ่งเป็นลูกสาวแท้ๆนะครับของพี่ชายแท้ๆของบอสโจโยมนินนะครับเดี๋ยวอิมจะพาทุกคนนะครับไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับ วินาทีที่น้องเชอรี่เนี่ยปรากฏตัวครับทุกคน
วงศาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเชอรี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนามนามสกุลอะไรนะเมื่อกี้
นามวงศาค่ะ
นามวงศาห่วยมันคือนามสกุลคือพ่อโจเทเป็นอะไรกับพ่อโจ
เรียกได้ว่าพ่อโจอึ้งไปเลยนะครับ
เป็นหลานอาโจจ้า
เป็นหลานอาโจ พ่อหนูชื่ออะไร
พ่ออาคมนามวงศาค่ะ
อาคมนี้เป็นอะไรกับพ่อโจ
เป็นพี่ชายของอาโจค่ะ
แม่มหลานสาวตัวนี้แม่ มีหลายทีมมีหลายสีวันนี้ หนูทำไมตัดสินใจมาอยู่กับทีมอาโจ
เป้าหมายแรกเลยค่ะ หนูอยากมากราบอาโจ
ช็อตนี้นะครับทุกคนนะช็อตที่น้องบอกว่าอยากจะกราบอาโจเนี่ยแล้วน้องก็ร้องไห้เลยนะครับก็คือแบบหันหน้าหนีกล้องไปเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นความรู้สึกเนาะที่น้องอยากจะทำจริงๆนะครับทุกคนสำหรับน้องเชอรี่นามวงศาแล้วก็หลายคนคงได้เห็นฝีไม้ลายมือของน้องไปแล้วกับการร้องเพลงนะครับโอ้โห อย่างอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นครอบครัวหมอลำคือไม่ทิ้งเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคือไม่ทิ้งลายจริงๆอะนะครับสำหรับหลานของอาโจคนนี้เชื่อว่าหลายคนเนี่ยให้การติดตามน้องคนนี้นะครับสำหรับน้องเชอรี่นามวงศาเรียกได้ว่าเป็นเด็กอีกคนหนึ่งที่อายุน้อยๆเองนะครับแล้วก็เป็นคนที่ตามหาความฝันเหมือนกันนะครับซึ่งอุ้มอิมเชื่อว่าโอ้โหถ้าน้องได้มาอยู่หรือว่าเข้ารอบในทีมของพ่อโจเนี่ยเชื่อว่าน้องอนาคตไปได้ไกลแน่นอนและเชื่อว่าน้องได้เข้ารอบลึกๆแน่นอนครับเพราะอะไรไม่ใช่เพราะว่าเส้นสายแต่อย่างใดนะครับเพราะความสามารถของน้องเองเดี๋ยวไปฟังต่อกันเลยครับทุกคน
หนูอยากมากราบอาโจ หนูเคยอยู่กับอาโจไหม
เคยค่ะ
หนูเคยร้องรำอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหม
เคยค่ะ
แล้วไม่ได้เจออาโจนานไหม
นานค่ะ
วันนี้ก็เลยอยากมาเจออาโจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีอะไร
พ่อโจคือสตันไปเหมือนกันนะครับทุกคนเนาะเนื่องจากว่าคือในช่วงที่พ่อโจอย่างที่เราเห็นนะครับว่าก็คือทำแต่งานทำแต่งานเลยอะบอสโจอะไม่หยุดนิ่งแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาเลยสำหรับบอสโจนะครับก็อาจจะไม่ได้มีเวลาแบบว่าติดตามหลานสาวหรือติดตามอยู่นี้เราก็ไม่ทราบแต่ว่าเท่าที่เราได้เห็นในรายการก็คือเหมือนบอสโจเนี่ยจำหลานไม่ได้เพราะว่าน้องก็เพิ่งแบบโตเป็นสาวอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนหน้าก็อาจจะเปลี่ยนไปหรือว่าอาจจะเคยเห็นตั้งแต่เด็กอะไรแบบเนี้ยนะทุกคนก็น่ารักมากๆครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปฟังกันต่อนะคืออุ้มอิ่มอ่ะก็คือพยายามจะพูดขั้นเรื่อยๆนะครับทุกคนเพราะว่าจะมีช่วง dead air นะของของทางด้านรายการอยู่เป็นช่วงๆนะครับเดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนไปดูฟังกันอีกนะครับ
จะพูดกับอาโจ เชิญเลยครับ
ก็คิดฮอดอาโจค่ะ ตอนนี้ก็เรียนจบแล้วค่ะ
คิดฮอดอาโจนะครับ
เรียนจบแล้ว หนูมีความฝันอย่างไรบ้าง พูดตรงๆ พูดจริงๆกับกลางรายการให้แฟนๆได้ชม แล้วก็อาโจก็อยากรับฟังด้วย
เป้าหมายหนูตอนนี้ก็คือ อยากเป็นนางเอกหมอลำค่ะ
อยากเป็นนางเอกหมอลำ พ่อกับแม่ก็เป็นหมอลำเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้หนูอยู่กับผู้ใดครับ
ตอนนี้บ่มีสังกัดจ้ะ
ไม่มีสังกัด ถ้าผ่านเข้ารอบ หนูจะมีความรู้สึกอย่างไร
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าหนูก็ฝึกซ้อมมาหลายเลยค่ะ
ซ้อมมาเยอะ ถ้าไม่ผ่านเข้ารอบล่ะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่หนูต้องต่อสู้กับคนอื่นนะ
ค่ะ
ไม่มีเส้น ไม่มีสาย
ค่ะ
ไม่มีคำว่าอา ไม่มีคำว่าหลานนะ เวทีตรงนี้
ค่ะ
ขอให้หนูตั้งใจทำหน้าที่ แล้วก็ไม่ต้องตื่นเต้น
ค่ะ
วันนี้หนูจะมาร้องเพลงอะไรครับ
ผู้หญิงหัวใจอีสานค่ะ
โอ้โห ทุกคนเรียกได้ว่าใช้เพลงใหม่เลยนะสำหรับน้องคนนี้นะครับ สุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็นะเป็นกำลังใจให้กับน้องก็แล้วกันนะครับ ทุกคนเชื่อว่าหลายคนเนี่ยติดตามเชียร์น้องแน่นอนครับ ซึ่งเป็นหลานแท้ๆครับของทางด้านบอสโจโยมานินนะครับ และก่อนที่ออกรายการไปนะครับบอสโจก็ได้มีการมาหาหลาน แล้วก็มีการพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันเบื้องหลังรายการนั่นเองครับทุกคน อย่างที่บอสโจบอกนะครับในรายการนี้เนี่ยไม่มีเส้นไม่มีสายนะครับ ก็ต้องบอกว่ามาแบบไหนก็คือต้องสู้กับคนอื่นแบบนั้นเลยนะครับ ทุกคนก็เป็นกำลังใจครับให้กับน้องเชอรี่นะครับหลานของบอสโจยมนินทร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ สวยด้วยนะเนี่ยเป็นนางเอกได้เลย เป็นนักร้องเป็นตัวเด่น เป็นตัวชูโรงของทางด้านหมอลำหลาย ๆ คณะได้เลย ถ้าน้องอยากจะเป็นนางเอกนะครับเนาะเราเห็นความสามารถของน้องแล้วนะครับ สุดยอดมากๆก็ขอให้อนาคตของน้องไปได้ไกลกว่านี้ แล้วก็ขอให้น้องได้เป็นแชมป์หมอลำไอดอลด้วยกันแล้วกันนะครับ คิดถูกแล้ว ที่มาในรายการนี้แล้วก็มาในช่วงของบอสโจก็คือทีมสีแดงนะครับทำเอาหลายคนน้ำตาไหลกันไปตามๆกันเลยอะนะครับ ทุกคนเนาะก็เป็นสายเลือดแท้ๆของบอสโจนะครับ โอ้โห นี่คือสายเลือดศิลปินของแท้เลย เชื่อว่าน้องเนี่ยจะปังจะเปรี้ยงแน่นอนนะครับสำหรับน้องเชอรี่นามวงศานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ อยากทราบความรู้สึกของทุกคนน่ะดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะครับเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนครับ